การศึกษาที่เราพูดถึงขณะนี้ผมต้องมาดูว่านะเรามีการปรับนะครับบทบาทของกระทรวงศึกษาขนาดไหนเพราะที่ผ่านมานะครับทำหน้าที่ในลักษณะที่มันไม่ตรงมีการปรับเปลี่ยนจากตรงไปตรงมาคิดดูที่ว่าระบบการศึกษาเราเด็กเรียนแทนที่จะได้คิดนะฮะมีการตั้งคำถามเด็กนะ
ค่ะ
ขึ้นมา ผลไม้อะไรไม่มีเม็ดบางคนก็มีการให้เขียนอะไรครับเขียนเอเซ่ทำไมเรารักโรงเรียนเด็กกลับบ้านก็บอกหนูไม่ได้รักโรงเรียนเลยลักษณะการศึกษาแบบนี้ไม่ได้ช่วยทำให้เราคิดแต่การศึกษาที่ดีคืออะไรครับให้เด็กไปค้น
ค่ะ
นะครับ แต่โลกร้อนคืออะไรมีผลกระทบต่อโลกอย่างไรเด็กพวกนี้ก็จะไปค้นนะครับจากเรื่องของอะไรครับเข้าไปสู่ ChatGPT เลยนะครับเสร็จแล้วก็ไปอ่านเด็กพวกนี้ถึงจุดหนึ่งจะพัฒนาประเทศได้เพราะเริ่มที่จะศึกษาช่วยเหลือตนเองแล้วก็มีการร่วมกันโฆษณาให้เห็นว่าเฮ้ยจะต้องมีการส่วนร่วมอ่านหนังสืออ่านบทความเยอะๆของเราไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นเลยนะครับของเด็กไทยของนาเนี่ยดูแต่เรื่องอะไรครับดูแต่เรื่องไลน์ดูแต่เรื่องของอะไร
ค่ะ ค่ะ
อันนี้แต่ว่าหนังสือก็เดี๋ยวนี้อ่านน้อยมากเลยเพราะฉะนั้นการเป็นรูปการศึกษาเรื่องการศึกษาเราจะไปได้ยังไงในสถานการณ์แบบนี้ครับ
คือมันต้องรื้อระบบ คือเรียกได้ว่าเป็นการรื้อระบบโครงสร้างเลยซึ่งมันค่อนข้างที่จะยากนะคะอาจารย์
ใช่ครับผมถึงบอกว่าใครกล้าที่จะทำครับจนกระทั่งมาถึงจุดหนึ่งมันโอ้โหทำไม่ได้อันนั้นถึงจะมาเริ่มขณะนี้มันก็คือคุยและทำเหมือนกับรู้นะครับเรื่องของอะไรครับ
อา ค่ะ
lifetime learning ค้นตัวให้เจอผมก็ขำมากเลยคนที่พูดยังค้นตัวเองไม่เจอวันวันหนึ่งเขานั่งอ่านหนังสือของเขาหรือเปล่าผมยังดูแล้วไม่ได้ทำตรงนั้นเลยครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะ lifetime learning เนี่ยหมายความว่าต้องเริ่มตั้งแต่เด็กให้เด็กค้นตัวอัจฉริยะตัวเองพอล้นปั๊บมันจะหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่ตัวเองรักทำไปทำมาก็จะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนู้นด้านนี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ของเราไม่ได้สอนให้เราเป็นแบบนี้คุณลองสังเกตดูง่ายๆคนที่จบปริญญาเอกแล้วถามว่าคุณเชี่ยวชาญอะไรแม้กระทั่งคนที่จบทางด้านของอะไรครับจะเป็นศาสตราจารย์โทษทีคุณเชี่ยวชาญอะไร
ค่ะ อืม
ไม่เหมือนในประเทศที่มันเจริญพอเจริญปั๊บเนี่ยเขาเป็นเอกรู้เลยว่าเชี่ยวชาญด้านนู้นเรียนโททางด้านนี้ปริโทเอกจะออกมาตรงนี้ศาสตราจารย์ชำนาญทางด้านนี้ของเราไม่อยู่ตรงนั้นอันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่อธิบายว่าเราจะพัฒนาคนได้ยังไงคนจะต้องลุ่มลึกเชี่ยวชาญเรียนออกมาและเชี่ยวชาญพัฒนามาตั้งแต่จุดตั้งแต่อะไรครับเรียน ประถมมัธยมตรีโทเอกไปสู่หลังจากนั้นมันอยู่กับตรงนี้ของเราไม่ใช่เลยครับเพราะฉะนั้นกระบวนการศึกษาเราจึงเน้นแต่เรื่องของอะไรครับตัวเลขว่าเฮ้ยเราได้จบอะไรขึ้นมาบ้างแล้วเสร็จแล้วก็เชี่ยวชาญตรงไหนก็ออกมาต้องการอย่างเดียวคือรวยนะครับเป็นผู้ประกอบการหรือเรื่องต่าง
ค่ะ
ดูจากร้านหนังสือพอเลยครับความหลากหลายของหนังสือของเราเนี่ยอยู่นี่หายไปร้านหนังสือแย่ไปหมดเลย
อืม
จะมีแต่หนังสือประเภทจะรวยเรื่องหุ้นเรื่องอะไรต่างเหล่านี้นะครับแต่ว่าหนังสือหลากหลายต่างๆเหล่านี้มันอันนี้ก็เป็นภาพสะท้อนว่าอะไรเกิดขึ้นกับระบบการศึกษาไทยครับ